สบายดีครับพี่น้องยามบ่ายครับมื้อนี้ครับขออนุญาตสวัสดีครับมื้อนี้นะครับพี่น้อง งึดหลายโอ้ นึกว่าเพิ่นเอาขนมมาฝากพอดีมี นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นก็เลยผมนึกว่าเพิ่นเอาขนมมาฝากครับ บ่แม่นครับอันนี้ครับ นี่ครับเบิ่งดีๆครับเป็นไงครับเป็นดักแด้ครับ อู้งึดหลายพี่น้องว่าดักแด้นี่ อู้แพ็คถุงขายพุ่นเนาะครับดักแด้ทอดตาเอราวัณขอบคุณตาเอราวัณนะครับขอบคุณดักแด้ตาเอราวัณโอ้วันนี้สุดยอดเลย ขออนุญาตฉีกกินนะครับกินแบบบ้านๆนี่นะ ดักแด้ตาเอราวัณนี่นะให้เพิ่นเบิ่งนะ นี่ข้างในมีหยังแหน่ผมก็ฉีกแบบบ้านๆครับพี่น้อง ฉีกแบบไทบ้าน โอ้นี่พี่น้อง นี่ ดักแด้ครับพี่น้องอยู่ข้างในมัน โอ้ดักแด้ สุรินทร์นี่เป็นถิ่นช้างใหญ่แล้วก็ยังมีผ้าไหมงามๆเนาะ ดักแด้พี่น้อง เพิ่น ใส่ใบมะกรูดพร้อมครับ ฟังเสียงฟังเสียง นี่ เป็นตัวเลย ดักแด้ บ่เคยคิดเด้ตอนแรกว่า ระดับดักแด้ นึกว่ามีขายเฉพาะอยู่ในตลาดโต้รุ่ง ขายใส่ถุงเลย แต่ว่า ยามกินนี่ต้องพกน้ำแหน่จักหน่อยเนาะ มันสิเฟื่อนคอ มันติดคอ ขอบคุณดักแด้ตาเอราวัณเด้อ แซ่บอีหลี ดีต่อใจใครก็ชอบนะ นี่ครับแซ่บอีหลีดีต่อใจใครก็ชอบ ดักแด้ตาเอราวัณ
อร่อย อร่อย
จกกินแบบไทบ้านเลยข่อย เสน่ห์เลาคือ เอาใบมะกรูดใส่นำเด้อ เสียงยำ เดี๋ยวไปหากินน้ำก่อน จั่งแซ่บ แซ่บจนเลียศอก แซ่บอีหลี ฝากช่องโตโต้โสนแย้มนำเด้อครับเด้อ กดติดตามให้นำ สมปิช่องข่อยมีทุกอย่าง กินลาบกินก้อยกินหยังมีหมด ดักแด้ กินกับข้าวก็ได้ นี่ แซ่บอีหลีดีต่อใจใครก็ชอบปะนะ ให้เบิ่งตัวดักแด้ กินจนเบิดถุงล่ะ นี่ครับ ข้างใน ในถุงเป็นตัวดักแด้ ตราเอราวัณเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดชอบ ช่องโตโต้โสนแย้มด้วยนะครับ สุดยอดครับ ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณเพิ่นนะ ดักแด้ทอดตราเอราวัณ Thank you ครับ สวัสดีครับ